สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Excel ในการจัดทำบัญชี โดยจะต้องขอบคุณอาจารย์สุรัตน์ รีรัตนชัยนะคะ ที่เป็นผู้คิดค้นแล้วก็ จัดทำโปรแกรมนี้ขึ้นมา โปรแกรมบัญชีนี้นะคะ สามารถใช้ทำบัญชีได้จริง แต่ว่าผู้ทำบัญชีนะคะ จะต้องมีการ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตทีนี้ ของทุกคนนะคะจะอยู่ในไฟล์ปฏิบัตินะคะ จะเป็นแบบเปล่าที่ครูมีการผูกในเรื่องของตัวผังบัญชีไว้ให้หมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะไปใช้ของเราเนี่ยเราก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ เราเรียนมาแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นผังบัญชีทั้ง 5 หมวดเลยที่มีอยู่นะคะ แท็บที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของจริงๆตรงเนี้ยอาจารย์ทำมาตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ สาขาแล้วก็สำนักงานใหญ่ แต่ว่าครูประยุกต์ใช้ในเรื่องของชื่อลูกค้าแล้วก็ผู้จำหน่ายนะคะ แท็บตรงนี้ด้านล่างห้ามแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะ เต็มที่ก็คือทำได้คือแค่ใส่สีแบบนี้เพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าไม่ควรแก้ไขชื่อ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยนะคะได้มีการทำการผูกสูตรไว้หมดแล้วนะ ทีนี้นอกเหนือจากผังบัญชีแล้วเนี่ย หลังจากที่เราบันทึกบัญชีระบบจะขึ้นเดบิตเครดิตให้อัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้องใส่ตัวเลขอะไรตรงนี้ เรามีหน้าที่นะคะ 1 ก็คือใส่รายละเอียดชื่อผู้จำหน่ายตรงนี้ที่เราจะใช้เป็นของเราจริงๆ อาจจะลบของครูแก้ทิ้งก็ได้แล้วเปลี่ยนเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกแท็บหนึ่งการบันทึกบัญชี หน้านี้จะเป็นการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตมือเองอัตโนมัติ โดยสิ่งที่เราจะต้องทำตอนแรกนะคะ ก็คือใส่ยอดยกมาตามงบการเงินก่อนนะคะ ที่ครูเคยมีในส่วนของข้อมูลเริ่มระบบตรงนี้นะคะ ข้อมูลเริ่มระบบถ้าใครจำไม่ได้เนาะเปิดเอกสารมานะคะ จะมีข้อมูลเริ่มระบบแล้วก็มีงบทดลองหลังปิดบัญชีให้ จะเป็นหน้าสุดท้ายเลย ก่อนที่จะทำบัญชีเนี่ยเราต้องหยอดยอดยกมาตามงบการเงินก่อนนะคะ หน้านี้จะเป็นในเรื่องของการบันทึกบัญชี เวลาเราจะค้นหาข้อมูลรายการอะไรที่เราทำการบันทึกบัญชีเราสามารถกดค้นหาได้ โดยค้นหาจากลำดับ นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึกบัญชีอะไรเลย ก็จะไม่มีข้อมูลขึ้นตรงนี้นะคะ แท็บต่างๆตรงนี้ข้างล่างนะคะ GL นะคะ ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นสมุดบัญชีแยกประเภทหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการบันทึกบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว TB ก็คืองบทดลองนะคะ ที่เราจะต้องบันทึกบัญชีเข้าไปแล้วจะออกมาเป็นงบทดลองก่อนปิดบัญชีเองอัตโนมัตินะคะ ที่เราจะใช้หลักๆนะคะ อันอื่นจะเป็นการผูกสูตรที่อาจารย์ทำไว้นะคะ จะไม่ค่อยได้ใช้ ส่วน DB นะคะ หลังจากที่เราบันทึกไปเนี่ย จะขึ้นรายการสรุปรายวันแต่ละวันให้เรา แล้วก็ขึ้นลำดับว่าเราบันทึกเป็นรายการที่เท่าไหร่ นะคะเดี๋ยวครูลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยใส่ยอดยกมาก่อนนะคะ อาจจะเปิดจากเอกสาร ยอดยกมาต้องใส่เป็นลำดับแรกเลยนะคะ วิธีการใช้งานโปรแกรมเห็นไหมคะ เขาจะมีสร้างใหม่บันทึกแล้วก็ลบนะคะ อันนี้ของเราเป็นรายการแรก เราก็ไม่ต้องกดสร้างใหม่นะคะ เดี๋ยวครูจะบันทึกให้ดูเนาะ ย่อไว้เป็นจะได้เห็นภาพ ขออภัยค่ะ พยายามอยากจะเปิด <laughs> ซ้อนโปรแกรมนะคะ จะได้เห็นภาพ แบบนี้ก็ได้ ได้เท่านี้นะคะ ได้เท่านี้จริงๆ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เวลาเราใส่ยอดยกมาตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีรายการเดบิตเครดิต ตรงนี้ก็คือเดบิตกับเครดิต รายการแรกก็คือเงินสดใช่ไหมคะ ให้เรากดที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ นะคะ ปุ่ม3จุดตรงนี้นะคะ กดเงินสดนะคะ เลือกเงินสดขึ้นมา หรือถ้าเรารู้รหัสบัญชีอยู่แล้ว เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ เงินสดอยู่ฝั่งเดบิตเห็นไหมคะ ยอดนี้ 249750 รายการถัดมาถ้าเรารู้รหัสบัญชีอยู่แล้ว เราพิมพ์เข้าไปได้เลยโดยที่ เราเนี่ยไม่ต้องกดค้นหานะคะ พิมพ์แบบนี้เห็นไหมคะ ระบบจะขึ้นอัตโนมัติ ให้ทุกคนกรอกแบบนี้นะคะ จนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เสร็จแล้วก็ใส่ฝั่งเครดิตด้วยนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตกรอกแป๊บหนึ่งจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ทั้งฝั่งเดบิตกับเครดิตที่เป็นยอดยกมานะคะ ยอดสองข้างจะเท่ากันเสมอนะ อันไหนอยู่เดบิตใส่เดบิต อันไหนอยู่เครดิตใส่เครดิตนะคะสำหรับยอดยกมา เราอาจจะ ใส่คำอธิบายนะคะว่าเป็นการบันทึกนะคะ ยอดยกมาตามงบการเงิน แบบนี้แล้วก็บันทึกเสร็จให้กด บันทึกเสร็จให้กดบันทึกตรงนี้นะคะ พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราบันทึกตรงนี้ ลองไปดูที่ GL ก่อนก็ได้นะคะปึ๊บ เห็นไหมคะ ตรงนี้ จะยังไม่มีข้อมูลขึ้นให้นะคะ เพราะนะคะเราจะต้องมีการ กดบันทึกซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ เผื่อบางทีเนี่ยเรากดไปปุ๊บมันอาจจะไม่ติดอย่างเงี้ยนะคะ เราให้มันขึ้นคำว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยก่อน บางทีเมื่อกี้ครูกดเบาไปเห็นไหมคะ แค่กดปุ๊บ ถ้ายังไม่ขึ้นข้อมูลหรือว่ายังไม่ได้เซฟแบบนี้นะคะ ให้เรากลับไปดูที่รายการที่เราบันทึกว่าเราเนี่ยนะคะกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ระบบเนี่ยทำการบันทึกข้อมูลให้กับเรานะคะ หลังจากนั้นให้เรากลับไปดูที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ระบบก็จะขึ้นรายละเอียดว่าเป็นยอดยกมาให้ ปึ๊บ ไปดูงบทดลองก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีรายการในงบทดลองที่เป็นยอดยกมาให้กับเรานะคะ ซึ่งยอดยกมาตรงนี้ก็จะต้องตรงกันนะคะ กับที่เราเนี่ยมีในเอกสารเห็นไหมคะสองฝั่งจะต้องเท่ากันนะคะขออนุญาตเปิดเป็นโปรแกรมใหญ่เลย ทีนี้ ให้เราลองดูตรงนี้นะคะ DB ก็คือรายการที่จะบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตให้กับเรา DB ก็คือเหมือนสมุดรายวันนั่นเอง ตรงนี้เป็นรหัสที่ 1 นะคะ ถ้าเรากลับไปดูที่บันทึกบัญชี กดค้นหาปุ๊บ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นเลขให้เราค้นหาและใส่ 1 สำหรับใครที่ติดตั้งโปรแกรมเราใช้ไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าใช้โปรแกรม Excel เวอร์ชันเก่าก็ได้นะคะ ให้เรากดโอเคปุ๊บนี่ก็จะวิ่งไปหารายการที่เราบันทึกนะคะ หลังจากที่เราทำการบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยนะ ถ้าเราจะบันทึกรายการค้าถัดไปตามโจทย์นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเปิดโจทย์เอกสารนะคะ ในสารบัญให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสารบัญที่ 3 ที่เป็นเกี่ยวกับรายการค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเอกสารรายการค้าที่ทุกคนมีนะคะ ทุกคนจะได้เป็นฟอร์มเปล่า ครูจะบันทึกให้ดูสัก2รายการ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยฝึกลองบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตเองก่อน แล้วค่อยไปลงในโปรแกรมก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างรายการแรก รายการแรกเนี่ยเป็นใบกำกับภาษี slash ใบเสร็จรับเงิน หรือใครจะเปิดเป็นใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับภาษีก็ได้นะคะ เราอาจจะมีการซื้อสินค้าเป็นเงินสด เงินสดในที่นี้อาจจะหมายถึงการโอนเงินด้วยก็ได้นะคะ คือซื้อเลย ไม่ได้ซื้อเป็นเงินเชื่อ ฉะนั้นเวลาที่เราซื้อแล้วเราจ่ายเงินทันทีเนี่ยนะคะ เราจะบันทึกที่ใบสำคัญจ่ายนะคะ ก็คือออกเป็นรายการ PV ซื้อพร้อมจ่าย จากรายการเอกสารนะคะ ในรายการค้าคือกิจการซื้อสินค้านะคะ ในวันที่ 1 มกราโดยการโอนเงินนะคะ ไปจ่ายค่าสินค้า ก่อนที่เราจะบันทึกบัญชีเนี่ย เราลองเปิดเอกสารประกอบดูก็ได้นะคะ เพื่อวิเคราะห์รายการค้าจะลงบัญชีเดบิตเครดิตอย่างไร อย่างรายการแรกเป็นใบแรกนะคะ ก็จะใส่ PV 6501001 วันที่ 1 เดือน 1 ก็คือวันที่เราจ่ายนะคะ จ่ายให้แก่บริษัทดิสโตนจำกัด จำนวนเงิน 47,792 นะคะ โดยดูจากใบสลิปที่เราโอนให้เขานะคะ การจ่ายเงินค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่แล้วเนาะ แล้วเราอาจจะมีเขียนรายละเอียดว่าซื้ออะไรจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ทีนี้ ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจขายยางรถยนต์แล้วให้บริการซ่อมเกี่ยวกับซ่อมรถด้วยก็มีนะคะฉะนั้นเราซื้อยางมาเพื่อขายเรา <laughs> จะไม่ได้ลงค่าซ่อมแซมนะ เราซื้อมาเพื่อขายคือเราต้องบันทึกบัญชีเป็นซื้อสินค้านะคะเราก็จะเดบิตซื้อสินค้าด้วยยอดก่อนแวตยอดนี้ เดบิตภาษีซื้อ 3,192 แล้วก็เครดิตเงินธนาคารที่เราเนี่ยจ่ายออกไป นะอันนี้คือการวิเคราะห์รายการค้าเพื่อลงบัญชี ทีนี้ดูรายการที่2นะคะ เดี๋ยวครูเปิดรายการที่2ให้ดู รายการที่2นะคะก็คือ กิจการ ได้ทำการจ่ายค่าไฟฟ้าที่เป็นของปีก่อนในวันที่3มกรานะคะ จ่ายก็ต้องลงใบสำคัญจ่ายเป็น PV 6501002 เมื่อกี้ใบที่1อันนี้ใบที่2วันที่3มกรานะคะจ่ายให้กับการไฟฟ้าเป็นจำนวนเงิน 13423.15 เวลาที่เราจ่ายค่าใช้จ่ายแล้วหักผ่านบัญชีบริษัทเนี่ยเราสามารถบันทึกบัญชีเครดิตเป็นเงินโอนออกไปได้เลยหรือถ้าเราจ่ายเป็นเงินสดก็เครดิตเงินสดหรือถ้าจ่ายเป็นเงินสำรองจ่ายกรรมการก็เครดิตเงินสำรองจ่ายกรรมการ นะคะถ้าใครดูตรงข้อมูลเริ่มระบบเนี่ยครูจะมีบอกอยู่แล้วนะว่าตอนที่เราเนี่ยบันทึกค่าไฟปีก่อนบันทึกยังไง ฉะนั้นพอเราจ่ายค่าไฟฟ้าในปีนี้ปุ๊บเราก็ต้องเดบิตค่าไฟฟ้าค้างจ่าย เดบิตภาษีซื้อเครดิตภาษีซื้อไม่ถึงกำหนดออกแล้วก็เครดิตเงินที่เราเนี่ยถูกหักออกจากบัญชีนะคะอันนี้จะเป็น2ตัวอย่างที่ครูจะบันทึกให้ดูเป็นในเข้าในโปรแกรมนะคะแต่ว่า อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเขียนรายการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตเองก่อนแล้วค่อยไปดูเฉลยเราจะได้ฝึกทำว่าเราทำได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวครูจะมีอัดคลิปนะคะเป็นการอธิบายแบบนี้ของทุกรายการค้าให้ฟังอีกหนึ่งรอบทำไมถึงต้องบันทึกแบบนี้นะคะ กลับมาที่โปรแกรมของเรานะคะ สมมุติว่าเราเขียนรายการเดบิตเครดิตได้แล้วเนี่ยเราก็กลับมาบันทึกรายการค้าที่โปรแกรมของเรานะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะบันทึกเพิ่มใหม่ใช่ไหมคะ ให้เรากดสร้างใหม่ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นมาเป็นลำดับที่2นะคะโดยลำดับที่2ของเราเนี่ยเราจะประยุกต์ใช้ตรงรหัสหน่วยงานตรงนี้นะคะ จากสำนักงานใหญ่หรือสาขา ใช้เป็น ชื่อบริษัทขึ้นมาแทน ของเราเป็นดิสโซนใช่ไหมคะสมมุติว่าเราก็ของเราก็จะเป็นดอเด็กเนาะถ้าเราจำไม่ได้ต้องดูตรงไหนคะนี่ดูตรงชื่อหน่วยงานตรงนี้นะคะตรงนี้เป็น อักษรย่อเป็นรหัสปุ๊บก็จะขึ้นบริษัทผู้จำหน่าย วันที่เนี่ยเราซื้อวันที่เท่าไหร่คะเราจ่ายเนาะวันที่1เดือน1ให้เราใส่ ตามใบกำกับเลยนะคะถ้าครูดูจากเอกสารนะคะปุ๊บ ย่อลงมาจะได้เห็นชัดขึ้น วันที่ตรงนี้ก็จะใส่วันที่ 1 เดือน 1 2565 หรือ 2022 แบบนี้ก็ได้นะคะ เลขที่อ้างอิงตรงนี้ใส่เป็นเลขที่ใบกำกับก็ได้นะคะ ก็คือวันที่นี้ตามใบกำกับ เวลาเราบันทึกบัญชีนะคะคำอธิบายเราอาจจะเขียนว่า ซื้อยางนะคะ รุ่น Goodyear Dunlop อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพื่อขายนะคะ เลขที่บัญชีอะไรคะ ถ้าเราจำไม่ได้ทำยังไงคะ กดตรงนี้ ซื้อสินค้า เราจะบันทึกบัญชีแบบ เครดิต ให้เรากดเลข 5 เห็นไหมคะ เขาก็จะวิ่งมาที่รหัสบัญชีให้เลยนะคะ กดตกลง ซื้อสินค้าเดบิตเท่าไหร่คะ 45600 ภาษีซื้อ จำรหัสได้ไหมคะ ถ้าจำรหัสไม่ได้ กดสามเหลี่ยมตรงนี้รหัส 1 นะคะ ภาษีซื้อ เลือกภาษีซื้อปุ๊บ ใส่ยอดเงินตรงนี้ 3192 นะคะ เครดิตธนาคาร เราก็กดเลือก เครดิตธนาคาร เราก็ดูว่าเราจ่ายผ่านธนาคารอะไรจากเอกสาร จ่ายผ่านกรุงไทยใช่ไหมคะ ก็เครดิตธนาคารกรุงไทย ถ้าจะให้ง่ายให้ทุกคนเนี่ยฝึกเขียนรายการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตก่อน แล้วก็ค่อยไปดูเฉลยในใบสำคัญจ่ายที่ครูมีให้ แล้วฝึกบันทึกบัญชีตรงนี้ทีหลังนะคะ ถ้าเราเขียนตรงนี้ถูก เราบันทึกตรงนี้ยังไงก็ถูก หลังจากที่เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สังเกตข้างล่างเดบิตกับเครดิตจะเท่ากัน แล้วเราก็กดบันทึกอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ รายการที่3สมมติว่าครูเป็นบันทึกของค่าไฟให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ ค่าไฟฟ้านะคะ อีกสักใบหนึ่ง พอเรากดบันทึกไปเขาจะขึ้นรายการตรงนี้อัตโนมัติเนาะ เราบอกว่าเราจะประยุกต์ใช้กับไฟฟ้านะคะ อันที่1เป็นกรมสรรพากรที่2ประปา อันที่3น่าจะเป็นไฟฟ้าแล้วแหละ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่3มกราตามบิลเอกสารเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าครูจะพาดูจากบิลเนาะ ก็จากตรงนี้เลย เลขที่เอกสารอ้างอิงก็เป็นวันที่ตามใบกำกับภาษีได้เลยนะคะ คำอธิบายอาจจะเขียนว่าเป็นค่าไฟฟ้านะคะ เดือนธันวานะคะ 64 แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราใช้ 2022 เราอาจจะใส่ 2021 แบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะเดบิตค่าไฟฟ้าค้างจ่าย ค้างจ่ายอยู่หมวด 2 นะคะ เราเลือกค่าไฟฟ้าค้างจ่าย โดยยอดที่เราต้องจ่ายคือเท่าไหร่คะ 13423.15 เดบิตภาษีซื้อไม่ถึงกำหนด ขออภัยค่ะ เดบิตภาษีซื้อแล้วก็ เครดิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนดนะคะ แล้วก็เครดิตเงินที่เราเนี่ยหักออกจากบัญชีธนาคารกรุงไทยก็เลือกธนาคารกรุงไทย ภาษีซื้อที่เรานำไปใช้ในเดือน 1 เท่าไหร่คะ 878.15 เงินฝากของเราที่โดนหักเราก็จะโดนหักด้วยยอดที่เราจะต้องจ่ายค่าไฟ ให้เรากดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บ แบบนี้เดี๋ยวครูขยายให้ดูนะคะ คือถ้าจะง่ายเนี่ยให้ฝึกบันทึกจากรายการบัญชีตรงนี้ก่อน วิเคราะห์รายการค้าทางบัญชี ดูตัวเองเนี่ยลองเขียนเดบิตเครดิตแล้วค่อยไปดูกับไฟล์เฉลยแล้วลองดูซิว่าเราจะได้กี่คะแนน แล้วเราค่อยมาบันทึกในนี้นะคะ หลังจากที่เราบันทึกบัญชีไปนะคะ รายการต่างๆเนี่ยก็จะวิ่งมาสู่รายการบัญชีแยกประเภท เช่นเมื่อกี้เรามีบันทึก ธนาคารใช่ไหมคะเนี่ยมียอดยกมานะคะ มีเวลาเราจ่ายออกไปเนี่ย การจ่ายเงินธนาคารเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์ลดเขาก็จะไปอยู่ฝั่งเครดิตเห็นไหมคะ ภาษีซื้ออยู่ฝั่งเดบิต ภาษีซื้อเพิ่มก็จะอยู่ฝั่งเดบิตตรงนี้นะคะ ปึ๊บกด TB ดูก็ได้นะคะ รายการต่างๆที่เราบันทึกนะคะ ขออภัยค่ะ ปึ๊บรายการต่างๆที่เราบันทึกเนี่ยก็จะวิ่งมาสู่รายการเดบิตเครดิต เห็นไหมคะ หลังจากที่เราบันทึกจ่ายค่าไฟ ค่าไฟปกติอยู่ฝั่งอะไรคะ เครดิต พอเราบันทึกล้างจ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็จะเดบิตกลับเข้ามาเห็นไหมคะ ยอดคงเหลือก็จะเป็น 0เลยนะคะ ตรงนี้ ให้บันทึกให้เสร็จก่อน แล้วก็ตรวจกับงบทดลองที่ครูมีไฟล์เฉลยให้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งครูค่อยไปสอนทำงบทดลอง ดูงบทดลอง แล้วก็ทำงบกำไรขาดทุนนะคะ ซึ่งคอร์สนี้เราจะเรียนในเรื่องของการบันทึกบัญชีออกงบทดลอง แล้วก็ ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทต่างๆนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยลองเขียนรายการบันทึกบัญชีตรงนี้ เดบิตเครดิตเองให้ได้ก่อนนะคะ ทำตรงนี้ให้ถูกแล้วค่อยไปบันทึกบัญชีก็ได้ค่ะ แล้วทำเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยไปดูคลิปเฉลย จะได้ฝึกทำนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยทำถูกหรือทำผิดมากน้อยแค่ไหนนะคะ